สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับวันนี้จะมาชวนคุยนะครับเกี่ยวกับมุมมองบูรณาการในการมองโลกและการใช้ชีวิตนะครับบนหลักวิถีทางสายกลางอริยมรรคมีองค์แปดประการคำสอนในพุทธศาสนานะครับ ผู้คนในยุคสมัยนี้นะครับซึ่งเจอปัญหาวิกฤตรุมเร้านะวิกฤตจากสาธารณสุขโควิด สิบเก้า นะครับวิกฤตเศรษฐกิจการเงินนะวิกฤตเรื่องของความปลอดภัยในสังคมนะครับเรื่องของเอ่อการหลอกลวงล่อลวงกันนะความรุนแรงนะครับต่างๆนานานะวิกฤตจากความเสื่อมนะศีลธรรมจริยธรรมของมนุษย์ที่มากขึ้น จนหลายคนเนี่ยมองว่าโอ้ยุคนี้อยู่ยากนะยุคนี้นี่ไม่ดีเลยเป็นกลียุคหรือเปล่านะก็ต้องบอกว่าถ้าเรามองนะว่ายังดีอยู่นะที่เราเกิดมาในก็เรียกว่ากึ่งกลางพุทธศาสนายังไม่ใช่ช่วงปลายพุทธศาสนานะครับ เพราะตามตำรานะที่เขาเล่ากันเนี่ยนะปลายพุทธศาสนาเนี่ยต้องประมาณ ห้าพัน ปี ตอนนี้เราอยู่ประมาณกึ่งกลางพุทธศาสนา ถึงแม้เราจะเห็นอะไรเสื่อมต่างๆนานานะครับ เราสงสัยเป็นกลียุคหรือไม่เนี่ย นะแต่ว่ากลียุคของจริงนะมิคสัญญียุคของจริงเนี่ยนะจะมาในช่วงปลายพุทธกาลนะเมื่อศาสนาพุทธผ่านไปประมาณ ห้าพัน ปี เพราะฉะนั้นจะบอกว่ายุคสมัยนี้ยังโชคดีอยู่ก็ได้ นะถ้าท่านเกิดเป็นมนุษย์ในยุคนี้นะ แต่ถ้าเกิดท่านไปเกิดเป็นมนุษย์ในยุคที่เป็นกลียุคของจริงในปลายพุทธศาสนานะเมื่อ เอ่อพระสัทธรรมอันตรธานหายพระอริยสงฆ์นี้หมดไปจากโลก นะแล้วก็เกิดมิคสัญญียุคนะคนมองเห็นกันเป็นสัตว์ร้ายสัตว์ป่ามีความดุร้ายทำร้ายทำลายกัน ผู้คนไม่เชื่อในศีลธรรม นะครับแม้แต่ภิกษุก็ไม่เหลืออยู่นะเหลือแต่โคตรภูสงฆ์ ก็คือผู้ที่มีผ้าเหลืองชิ้นเล็กๆนะครับห้อยหูอยู่นะเป็นสัญลักษณ์เท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นกลียุคนั้นน่ากลัวจริงๆในช่วงปลายพุทธกาล นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเรามองเข้าใจแบบนี้นะครับในช่วงปลายพุทธกาลนะเมื่อพุทธศาสนาอันตรธานพระสัทธรรมอันตรธาน ผู้คนอยู่กันนะเห็นกันเป็นสัตว์นะไม่มีศีลไม่มีธรรมละ นั่นแหละครับอย่าไปเกิดเป็นมนุษย์ในยุคนั้นนะให้ไปเกิดในสวรรค์ นะให้ไปเกิดในสวรรค์ชั้นต่างๆหกชั้นน่ะนะชอบแบบไหนจริตแบบไหนทำบุญกุศลให้ถึงก็ไปเกิดในสวรรค์ชั้นนั้น ไปอยู่กับญาติไปอยู่กับพี่น้องไปอยู่กับเพื่อนนะที่ชอบที่ชอบ นะเพราะว่ากลียุคนี้เป็นยุคที่ไม่น่าเกิดเป็นมนุษย์นะครับเกิดมาก็ฆ่ากันตายอ่ะปฏิบัติธรรมก็ไม่ได้นะบรรลุมรรคผลก็ไม่มีแล้ว นะเพราะฉะนั้น ถือว่าเราโชคดีในยุคสมัยนี้นะที่ยังไม่ใช่เป็นกลียุคยังไม่ใช่เป็นมิคสัญญียุคอย่างแท้จริง นะครับ ยังไม่ได้มองเห็นกันและการเป็นสัตว์นะดุร้ายนะครับนะจับอาวุธเข้ามาห้ำหั่นทำร้ายทำลายกัน นะเพราะฉะนั้นถ้าเรามองเข้าใจนะครับ ยุคนี้ถือว่าเป็นยุคสำคัญ การที่เราได้มาเกิดเป็นมนุษย์พบพุทธศาสนาในยุคนี้ถือเป็นยุคสำคัญที่จะรีบเก็บเกี่ยวสั่งสมบุญกุศล เจริญสติภาวนานะบนวิถีทางสายกลางอริยมรรคมีองค์แปดประการ ก่อนที่ทุกสิ่งทุกอย่าง มันจะค่อยๆอันตรธานเสื่อมไปหมดไปในที่สุด แล้วเข้าถึง ปลายพุทธกาลเข้าถึงปลายพุทธศาสนา เข้าถึงมิคสัญญียุค ยุคนั้นแหละครับ อันตรายสุดๆนะครับ เพราะฉะนั้นเกิดเป็นมนุษย์ในยุคนี้นะ ให้ได้โชคสามชั้นนะ จะไปคุยกันนะครับ โชคสามชั้นนี่คืออะไร โชคชั้นแรกก่อนนะ เราเกิดเป็นมนุษย์ในยุคที่มีพุทธศาสนา พุทธศาสนาเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้ยากในโลก พระพุทธเจ้านะลงมาตรัสรู้นี่หาได้ยากในโลก พระสัทธรรมนะครับ หาได้ยากในโลก การเกิดเป็นมนุษย์นะครับ ก็เกิดได้ยาก เมื่อเกิดเป็นมนุษย์แล้วเนี่ยนะครับ พบพุทธศาสนานะ พบเรื่องของอริยสัจสี่นะ พบทางสายกลางอริยมรรคมีองค์แปดประการ ให้รีบขวนขวายศึกษาทั้งปริยัติปฏิบัติปฏิเวทนะครับ ยุคนี้ถือเป็นยุคที่โชคดีสุดๆนะ ใครจะมองว่าโอ้เป็นโชคร้าย เสื่อมอะไรก็แล้วแต่ผมมองว่าเป็นโชคดีสุดๆ ก่อนที่กลียุคมิคสัญญียุคของจริงจะมา ให้รีบขวนขวายสั่งสมบุญกุศล สั่งสมเสบียงบุญกุศล เตรียมไปเกิดในสวรรค์ นะ ให้พ้นกลียุคมิคสัญญียุครอพระศรีอริยเมตไตรพระพุทธเจ้ามาตรัสรู้ รีบสั่งสมบุญกุศลนะครับ ทานศีลสมาธิปัญญา เดินบนวิถีทางสายกลางอริยมรรคมีองค์แปดประการ ใครสามารถเจริญธรรมบรรลุธรรมได้ ให้รีบบรรลุเลย นะ เพราะว่าท่านจะปิดกำเนิดอบายนรกนะ ใครที่ได้ดวงตาเห็นธรรมเป็นพระโสดาบันปิดกำเนิดอบายนรก นะ เกิดในสุคติภพสุคติภูมิ แล้วตั้งอธิษฐานจิตเลยนะครับ ในช่วงกลียุคมิคสัญญียุคเนี่ยไปเกิดในสวรรค์ชั้นต่างๆหกชั้นเลือกเอาเลย นะ ตามใจชอบเพราะบุญกุศลท่านถึง นี่คือโชคชั้นที่หนึ่งที่ท่านเกิดในยุคนี้ยังมีพุทธศาสนาอยู่ ยังมีพระอริยสงฆ์อยู่ ยังมีผู้ที่แสดงธรรมแสดงทางสายกลางอยู่ โชคชั้นที่สอง ก็คือที่ผมบอกไปแล้วนะครับ สั่งสมเสบียงบุญ นะ ทำบุญให้ทาน นะ สร้างทำนุบำรุงศาสนา วัดวาอาราม นะ งานกฐินผ้าป่า สร้างโบสถ์ต่างๆอะไรเนี่ยนะ กุฏิสงฆ์ นะ ช่วยเหลือบริจาคช่วยเหลือคนยากจนยากไร้โรงพยาบาล นี่คือบุญกุศล เพราะฉะนั้นท่านท่านเข้าใจแบบนี้นะครับ นี่แหละครับ ชีวิตนี้น้อยนัก แต่สำคัญนัก ใช้คุ้มค่า อย่ามัวแต่โทษนู่นนี่นั่นนะครับ เพราะในโลกมนุษย์เนี่ยมากสุดร้อยปี ท่านรีบเก็บเกี่ยวสั่งสมบุญกุศล พอเมื่อตายจากโลกมนุษย์นะครับ นะ ชีวิตในเทวโลก ในสุคติภพสุคติภูมิยาวนานกว่าโลกเยอะเลย นะ ชีวิตของเหล่ากายทิพย์นี้อยู่กันเป็น หมื่นเป็นแสนปี เป็นล้านปีก็มี จงใช้เวลารีบทำกับสิ่งไหนที่ใช่ อย่าเสียเวลาไปกับสิ่งที่ไม่ใช่ เนี่ยครับ คือสิ่งที่ผมพูดให้ฟังว่าโชคชั้นที่สองคือรีบนะ รีบทำซะขวนขวายบุญกุศลนะทานศีลสมาธิภาวนา นะครับ บรรลุธรรมได้บรรลุเลยนะครับ นะ อย่ารอ เราตั้งอธิษฐานจิตนะครับ ไปเกิดในสวรรค์นะ ในครั้งที่ เกิดกลียุคมิคสัญญียุค นะ จงอย่าใช้เวลานะครับ ไปอยู่กับศัตรูนะ หรือว่ามิตรเทียม แต่จงใช้เวลาที่มีอยู่นะครับ ร่วมกับกัลยาณมิตร มิตรแท้ เนี่ยช่วยกันสั่งสมความดี ทำความดีกันบนเส้นทางทานศีลสมาธิปัญญา แล้วไปเกิดในสวรรค์ก็ไปเจอกันอีกในสวรรค์ ไปเจอกันอีกในสุคติภพสุคติภูมิ แต่จำให้ดีนะครับ อธิษฐานจิตด้วยนะครับ นะ ในช่วงกลียุคมิคสัญญียุคเนี่ยอย่ามากลับมาสู่โลกมนุษย์นะ ไม่มีประโยชน์นะครับ กลับมาก็มาตายเปล่าๆนะครับ จงมีความสุขกับปัจจุบันวันนี้และทุกวันกับลมหายใจเข้าออก หากเจอทุกข์ให้รีบดับทุกข์ทันทีไม่ผัดวันประกันพรุ่ง อันนี้คือความหมายก็คือ โชคชั้นที่หนึ่งนะ ใคร เดินทางสายกลางบรรลุธรรมบรรลุเลย โชคชั้นที่สองสั่งสมเสบียงบุญกุศลไปเกิดในเทวโลกในสวรรค์ โชคชั้นที่สามก็คือตรงนี้แหละครับ โชคชั้นที่สามก็คืออยู่ปัจจุบันนะ ให้ลดละความทุกข์มากที่สุด ให้อยู่ปัจจุบันในโลกมนุษย์ ให้เห็นประโยชน์ของการสั่งสมบุญกุศลโลกมนุษย์ หากชาติหน้ามีอยู่จริงเราก็จะเป็นผู้หนึ่งที่มีความทุกข์น้อย มีความสุขต่อไปต่อไป แล้วก็อยู่ท่ามกลางกัลยาณมิตร หรือมิตรแท้ในชาติหน้าอย่างแน่นอน ท่านก็จะไปเจอเหล่ากัลยาณมิตรนะ ญาติมิตรพี่น้องของท่านเนี่ยในเทวภูมิ นะ ไม่ต้องกลับมาสู่โลกมนุษย์นะครับ ในยุคกรียุค มิคสัญญียุค นะ นี่จึงเล่าสู่กันฟังนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าปัญญาท่านนะครับ นะ แหลมคมแบบนั้นอีกนะ เห็นความทุกข์ของการเวียนว่ายตายเกิด เกิดมาทุกคราเป็นทุกข์ร่ำไป ไม่ว่าเป็นมนุษย์เทวดานะ ไม่อยากนะ ทุกข์ตลอดกาลก็ทำนิโรธนิพพานให้แจ้ง ไม่เกิดอีกตลอดไป นะ จึงมาชวนคุยนะครับ ท่านเกิดยุคนี้ถือว่าโชคดีนะ เกิดเป็นมนุษย์ให้ได้โชคสามชั้น ชั้นแรกนะครับ เจอทางสายกลางอริยมรรคมีองค์แบบประการ ฝึกฝนปฏิบัติธรรมบรรลุได้บรรลุเลย สอง สั่งสมเสบียงบุญกุศลนะครับ เพื่อจะหลบนะช่วงของกลียุคมิคสัญญียุคในช่วงปลายพุทธกาลไปเกิดในเทวโลกในสวรรค์หกชั้น ตามบุญกุศลที่สั่งสมนะครับ แล้วก็ตามจริตนิสัยนะไปอยู่กับญาติพี่น้องนะเพื่อนกัลยาณมิตรทั้งหลาย แล้วก็สามนะครับ อยู่ปัจจุบันนะให้เป็นสุข หายใจเข้าหายใจออกให้เป็นสุขนะความทุกข์ให้น้อยลงนะครับเนี่ยคือโชคสามชั้นนะครับ ที่ท่านเกิดในยุคนี้เป็นมนุษย์ พบพุทธศาสนาได้ฟังธรรมนะเรื่องของอริยสัจสี่อริยมรรคมีองค์แปดประการ รีบสั่งสมบุญกุศลในจิตใจ เพราะตัวเดินทางคือจิตใจนั่นเองนะสุดท้ายแล้วร่างกายทรัพย์สินเงินทองทุกอย่างต้องถูกทอดทิ้งไว้ในโลกในแผ่นดินนี้นะครับ สิ่งที่ติดตามไปก็คือบุญกุศลในจิตใจนั่นเองนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ